เตรียมส่งงาน f-con sz 1 ใบนะครับ กล่อง Piggyback จาก SKS นะครับ นี่นะครับ f-con sz ส่งมาซ่อมนะครับ อาการคืออุปกรณ์ resistor นะครับ หายไป 6 ตัว แล้วก็ read write ไม่ได้นะครับ มีอุปกรณ์ power supply เสียหายนะครับ กล่องใบนี้เป็นกล่องพิการมานะครับ นี่นะครับ ชุดนี้หายไป แล้วก็มีอุปกรณ์ power supply ตรงนี้นะครับ เสียหายนะครับ ตอนนี้เปิดติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด power supply ก่อนนะครับ on power supply นะครับ สถานะติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมกันนะครับ เปิดโปรแกรม f-con ขึ้นมานะครับ Read ไฟล์นะครับ กล่อง Connect ได้ปกติแล้วนะครับ เตรียมพร้อมส่งที่จะไปติดตั้งในรถครับ สถานะสีส้มนี่คือกล่องและคอมพิวเตอร์ Connect นะครับทำการเปิดดูไฟล์เดิมนะครับที่ใส่มากับรถนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟล์ใหม่นะครับ Open File ลองใส่เป็น R33 แล้วกันครับ เปิดไฟล์ได้นะครับ โอเคทำการ write โปรแกรมลงไปนะครับ ดูสถานะนะครับ สีส้ม Connect นะครับ ถือว่าปกตินะครับ กลับมาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการปิดกล่องนะครับ ดูไฟสถานะนะครับ ปิดกล่องปึ๊บโอเคทำการเปิดกล่องขึ้นมาครับ เปิดแล้วนะครับ read ไฟล์ read ได้ปกตินะครับ กล่องจำนะครับ ปกติทุกอย่างโอเคครับ ไฟล์เดิมนะครับ ปกติดีนะครับ เป็น 6 สูบเห็นไหมครับ ปกติดีนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์เตรียมพร้อมส่งงานนะครับ โอเค จบคลิปนะครับ ซ่อมกล่อง f-con ทุกเวอร์ชันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ Inbox หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ